Hyundai staria ฟิล์ม 3M Ceramic นะครับ เป็นเซต3เบอร์นะครับ เซตหลัง 80 นะครับ ประตูคู่หน้า 6 แล้วก็บานหน้า 40 นะครับผม สวัสดีครับครับผมจี PS2 Autoglass เชียงรายนะครับ รีวิวติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะครับ 3M Ceramic นะครับสำหรับเซตขับง่ายให้ความเป็นส่วนตัวในเซตหลังนะครับ 40 บานหน้าประตูคู่หน้า 60 แล้วรอบคันหลัง 80 ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ประตูคู่หน้า 60 นะครับ จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างด้านหน้ากับด้านหลังเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราดูในบางมุมมันจะมองเข้าไม่เห็นนะครับรถ Hyundai staria นะครับ กระจกบานค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบฟิล์ม 80 นะครับ ลงมาเหลือ 60 ได้นะครับ แต่ว่าในมุมตอนกลางวันมันจะเห็นทะลุแบบนี้นะครับส่วนรอบคันหลังนะครับ มันก็จะมองเข้าไม่เห็นให้ความเป็นส่วนตัวแก่ผู้โดยสารด้านหลังนะครับไปชมภายในของเจ้า Hyundai staria นะครับ ติดฟิล์ม 3 ความเข้มนะครับ ก็คือรอบคันหลังเนี่ยเป็น 80 หมดเลย ประตูคู่หน้าเป็น 60 บานหน้าเป็น 40 นะครับ จะให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ในตอนกลางคืนเนี่ยสะดวกปลอดภัยไม่มืดนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบความเข้มมืดๆหน่อยนะครับ ประตูหน้าก็เป็น 80 ได้นะครับผม บานประตูนะครับ เปรียบเทียบกับบานด้านนอกนะครับ แสงด้านนอกนะครับ ก็จะมองออกค่อนข้างใสสบายตานะครับ 3M Ceramic นะครับ เป็นเซรามิกเกรดบนนะครับ นอกจากที่จะลดความร้อนได้ดีแล้วนะครับ ยี่ห้อนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ก็ยังมีมาพร้อมเทคโนโลยี blue light ครับแตกแสงสีฟ้าแล้วก็ลดแสงจ้าอีกนะครับผม หลังการติดตั้งนะครับ มันจะมีเทปนี่นะครับ ห้ามกดนะครับ มาดูขอบการติดตั้งของทางร้านเรานะครับ เวลากดกระจกลงมาจะเห็นได้ว่าขอบฟิล์มนะครับ จะชิดขอบกระจกเลยนะครับ มันก็จะดูสวยงามกว่าที่เวทมาชมภายในนะครับ รถคันนี้นะครับ ได้มีการติดฟิล์มกันรอยยี่ห้อ Arctic Film นะครับ มันก็จะมีพวกปุ่มพวงมาลัยหน้าจอนี่นะหลังการติดตั้งนะครับ พวกฟิล์มใสกันรอยเนี่ยครับ มันจะขึ้นเป็นบวมน้ำนะครับ ประมาณ 2-3 วันแรกๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพอมันแห้งสนิทมันก็จะลงนะครับ พวกฟิล์มใสภายในอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ารถคันไหนหรือลูกค้าคันไหนอยากลองติดตั้งเองก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็ยากพอสมควรครับ เราจะต้องมีทักษะในการติดสติกเกอร์หรืออะไรมาก่อนบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราฉีดน้ำเยอะเกินไปพวกนี้มันจะเข้าไปในแผงด้านในนะครับทำให้แบบพวกนี้มันช็อตได้นะครับ ขนาดช่างที่ร้านที่ติดที่แบบว่าชำนาญเนี่ย ก็เราก็ยังแบบ บางทีก็ติดแบบเบี้ยวบ้างอะไรบ้างก็ดึงแก้งานอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากเสี่ยงนะครับ จ้างร้านติดตั้งดีที่สุดแล้วมาดูเจ้าฟิล์มใสกันรอยภายนอกนะครับ ตรงเบ้ามือเปิดตรงนี้ก็เป็นตรงรุ่นของ Arctic เหมือนกันนะครับเพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ 1-2 วันแรกนะครับ มันก็จะบวมน้ำนะครับรีวิวการติดตั้งฟิล์มนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ว่าความเข้มหน้า 40 ประตูหน้า 60 ของเจ้า Hyundai staria ติดตั้งออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม หรือว่าถ้าอยากดูอีกความเข้มหนึ่งนะครับรถคันก่อนหน้าจะมีเป็น 60-80 นะครับอันนั้นสายมืดเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับราคาติดตั้งนะครับ 3M Ceramic ในรถไซส์นี้นะครับผมจะอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับราคาโปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลดติดต่อร้านที่ท่านจะติดตั้งได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ